ขึ้นได้แห้งพี่น้องขึ้นได้แห้ง ขึ้นคักขึ้นแน่ ขึ้นแท้ขึ้นว่าเนาะโอ้ก็เปล่า โอ้โธ่โธ่โธ่ นั่งส้มน้ำ <laughs> ฮะ ฮะ นี่เด้นักกูคว้าเขาอีกตัวนี่กระด้างเขาเนี่ย คักคักคักขึ้นคักขึ้นแน่ สวมขั้นใด เก็บง่ายสิ่งเก็บง่ายของเนาะขึ้นไว้ที่สูงเด้อเฮือนเข้มของ
ว้าหัวหัวคุณไปแล้วไปแล้ว คุณเด็ด
เออ
เรียบร้อย เหือไฟเหือไฟบัดนี้ โอ้ตีเข้าไปได้ผมเหือไฟฮะ
โอ้โอ้ไปเด้อดันไปเด้อ หัวเพ่บ่ดัง ความแห้งของน้ำเนาะ
น้ำไหลแห้งเลย
ขึ้น ขึ้นเป็นแมตรกว่า บ่แม่นธรรมดาเด้อ มิดเลยดักขัว แนมบ่เห็นจัก หลักเลย เอาเอา คือบ่ดอก
น้ำอยู่ในอ่างก็มี
เหลืออยู่ประมาณสิบเซนเนาะ ถึงพื้น
แจ้งปันได้เนื้อนะ มันบังเลยบ่เห็น
อีกว่ามื้อนี้สิท่วมแน่เนาะทางดังเนาะ
ฮะ
มื้อนี้ท่วมได้ทางดังพื้นดัง
อ่านี่ทำนี้นึงอยู่ใครไป
เห็นได้ยังวะ
หัวมันยังทบคนช่วยนึงเนาะ
น้ำหลวงน้ำท่ากำลังลงมา
ลงหักลงหักยังยังอยู่
นะยังยัง
บ้า
เขากินปล่อยเนาะ
บ่ตัวยศว่าเขื่อน พม่ากระแตกนี่นะคือปล่อยตอนสี่โมงเช้านี้นี่นะ
ต้องบ่
เบิ่งลองดูนั่นเห็นตัวยศเราเปล่านะ
บ่มีนะมันมีก็เตือนแล้ววะ
นี่
นี่แต่เขื่อนสยามครับไอ้เขื่อนอะไรครับ เขื่อนน้องน้ำท่า
พูดแล้วไม่ลงหัวไม่กันเด้อ
ดอกบ่ได้เด้
เออบังมาปานนี่แล้ว หัวกระมัง
มันเดิกมันเดิกไปเด้อ
แต่ว่า
ไปแล้ว
ปานนี่มาปานนี่แล้วนี่นะ
โอ้ยเอาไว้
ไอ้เฮือจะ
สิกับโค
เด้นั่นบอกพ่อสร้างว่ามัดไปเทิงเมื่อคืนน่ะ
ซื้อซื้อโคน้อย
เอออันมันยอกให้มันยอกใกล้เขาไปแล้วก็มันจำมันห่างอยู่นะ
อืมพูด
ยอกขึ้นไปเครื่องส่วนไปแซงแล้วนะ
อยู่บ้านนี่มันก็ฮอดตีนแล้วเนาะ
ของกระถากอันมันเข้า
โอ้โหแล้วโหแล้ว
แล้วจำมันแล้วยอกเข้าไปนั้น เอาไปไว้หุ่นช่วงเพื่อนะไปลุ่มลุ่มเนาะ
มื้อนี้ก็ได้
ทุนมันกระทุนเอาไว้นี่แล้วมัน
ตึงเนื้อ
มันน้ำฟองมันยอก ค่อยไป
แล้วไปก็กุ้งม่วงข้างข้างกุ้งม่วงเลยจ้ะ
เจนก็ มองมันล้มถือเปะ
จะเฮ้ออะไรเลยวะ นิ้วลมเพิ่มกันว่า เฮ้ออะไรวะมันแห้งแล้วจะห้ามลงคอมันแห้ง